คุณผู้ชมคะเป็นประจำทุกวันศุกร์นะคะว่าในช่วงสรรหามาเล่าเนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆค่ะวันนี้นะคะจะพาไปทำความรู้จักกับฟาร์มกวางแห่งเดียวในจังหวัดพิษณุโลกนะคะที่แห่งนี้จะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะคะเราจะไปพูดคุยกับทางด้านของคุณภักดีพานุรัตน์นะคะเป็นเจ้าของฟาร์มภักดีฟาร์มตอนนี้อยู่กับเราแล้วค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค
ะ
พี่พอดีครับ
รับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โหนี่แม่ผมแล้วแต่งตัวให้เข้ากับธีมเลย
ไปแล้วใช่คุณพิพัฒน์พร้
อืม
<laughs>
อมที่จะไปลุยฟาร์มแล้วนะคะ
ครับผม
ถามหน่อยครับว่าฟาร์มแห่งนี้ของเราอย่างที่เกริ่นกันไปเมื่อสักครู่นี้ว่าเป็นฟาร์มกวางแห่งแรกและแห่งเดียวของจังหวัดพิษณุโลก เรามีจุดเริ่มต้นอย่างไงและทำไมเราถึงต้องเป็นกวางครับ
เอ่อต้องย้อนไปถึงเกือบยี่สิบปีนะครับยี่สิบ
อ่าอ่าครับ
ค่ะ
ปี ช่วงนั้นก็ขึ้นมาเอ่อเยี่ยมญาติ แล้วก็มากางเต็นท์แล้วก็ดูพื้นที่นะครับ มันเหมาะสำหรับการเลี้ยงสัตว์
อืม
อืม
ผมก็เลยสนใจในการเลี้ยงกวาง
ครับครับ
นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นที่มาเริ่มต้นจากสิบกว่าตัว
อืม อืม
จนเป็นร้อยเป็นสองสามร้อยตัว
อืม อืมครับผม
นะครับ แต่ช่วงต้นที่ได้เลี้ยงกวางเนี่ยครับในมุ่งเน้นไปในเชิงพาณิชย์ซะ
ครับ
ค่ะ
มากกว่านะครับ ก็จะเห็นตามที่ด้านหน้าเนี่ยครับก็คือเป็นพวกผลิตภัณฑ์ที่ผมได้พยายามที่จะทำไม่ว่าจะเป็นการใช้ประโยชน์จากกวาง
อ๋อค่ะ
อืม
อืม
ด้านไหนบ้าง เช่น
ค่ะ
ครับ
ด้านเนื้อด้านเขากวางแก่เขากวางอ่อน หรือส่วนอื่นๆที่เราใช้นะครับ
เพราะจริงๆเนี่ยหลายคนเนี่ยยังไม่ค่อยทราบเนาะว่า
ครับ
ค่ะ
กวางเนี่ยสามารถต่อยอดเป็นเชิงพาณิชย์เป็นธุรกิจได้อย่างไรบ้าง
อืม
ครับ
นึกว่าเอามาเลี้ยงอย่างเดียว หรือว่าเอาไปบริโภคเป็นเนื้ออย่างเดียวนะฮะอ่ะเอาให้คุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดูกันเลยนะ
ครับ ครับ
อย่างวันนี้ที่พี่ภักดีเอามาให้ดูผลิตภัณฑ์ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปคุยเกี่ยวกับเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวที่นั่นว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ อืม
ครับ
ตรงนี้เลยด้านหน้าของเราเนี่ยทั้งหมดที่ให้รวมถึงเสื้อของผมด้วยไหมฮะ
ใช่ครับ
เป็นผลิตภัณฑ์จากกวางหมดเลย
ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์จากกวางนั้นเลย
ตัวตัวที่ผมใส่นี่ก็หนังกวางหมดเลยครับ
ปกติแล้วกวางเขามีกี่สายพันธุ์ครับ
ค่ะ
กวางจริงๆก็ของบ้านเราเนี่ยมันก็มีของผมเองนะครับของผมมีสี่สายพันธุ์
อ่า
ค่ะ
ซึ่งมีลูซ่าแล้วก็ซิก้าดาวินเดียแล้วก็โพโล
ครับ และที่เราเอามาทำผลิตภัณฑ์เนี่ยส่วนใหญ่เป็นสายพันธุ์อะไรฮะ
เป็นของลูซ่า
ลูซ่า
อืม
ลูซ่าครับผม
อ่ะอย่างอ่ะอย่างนี้ฮะอย่างเสื้อเสื้อหนังของเราสองคนก็เป็นหนังกวางใช่ไหมฮะ
ใช่ครับหนังกวาง
นี่ก็เป็นหนังกวาง
มันมีความพิเศษแตกต่างจากหนังอื่นๆยังไงอะคะ
เออ
หนังกวางความพิเศษของเขานั่นก็คือความนุ่มนะครับเขาจะมีข้อดีความนุ่มแล้วก็ยืดหยุ่นน้ำหนักเบา
เออแต่นุ่มจริง อืม
ค่ะ
แล้วก็ทน
อืม
ทนนะครับ
อืม
ครับผมเออแต่อย่างที่บอกว่าความนุ่มเนี่ยนุ่มจริงๆนะ
ครับผม ครับ
ค่ะ
สัมผัสได้เลยนะฮะก็คือณตอนนี้เองเนี่ยเราก็เอามาทำผลิตภัณฑ์ซึ่งต้องถามนี้ก่อนครับว่าปกติแล้วเนี่ยโรงงานที่ผมเคยเห็นอย่างอย่างในเรื่องของหนังวัวหนังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเขาจะมีโรงงานฟอกต่างหากมีอะไรต่างหากของเรานะครับในส่วนนี้เราทำยังไงบ้างอะฮะ
ครับ เอ่อผมเล่านิดหนึ่งนะครับ
ได้ครับได้ครับ
ค่ะ
ผมเองอยู่ในกลุ่มของสหกรณ์กวางแห่งประเทศไทยที่มเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนครปฐม
อืม ครับ ครับ
ฉะนั้นสมาชิกเวลาจะแปรรูปหรืออย่างไรก็ดีเนี่ยก็ต้องส่งไปที่ศูนย์กลางก็คือที่มเกษตรที่ที่สหกรณ์พอ
อ๋อครับผม
ค่ะ
แปรรูปเสร็จแล้วปุ๊บส่วนหนังที่พวกนี้นะครับที่ไม่ได้ประโยชน์เนี่ยผมก็จะ เอามาใช้ประโยชน์ในเรื่องของการคิดค้นการฟอกหนัง ส่งไปฟอกลงฟอกลองผิดลองถูก
อืมอืม
จนกว่าสิ่งที่ผมฟอกมาถือว่าอยู่ในขั้นที่ดี
อืมอืม
อันดับระดับหนึ่งครับผม
ครับผม
แล้วก็ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์
ก็ที่เห็นอยู่ทั้งมีเสื้อมีรองเท้า
ใช่
มีกระเป๋า
บูทมีกระเป๋าแบบนี้นะฮะอันนี้คือทำมาจากหนังกวางทั้งนั้นเลยนะฮะแล้วก็มีความแข็งแรงที่บอกไป
ใช่ หนังกวาง ครับผม ครับ
นะครับ
แล้วในเรื่องของการออกแบบอะคะ ในเรื่องของการดีไซน์ต่างๆ อันเนี้ยคือเรามีหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยหรือว่าเรามีทีมงานอะไรยังไงคะ
ผมมีทีมงานมีน้องๆที่ ช่วยในเรื่องของการออกแบบทีนี้การทำมันจะมีสองแบบเช่นก็
ครับ
ค่ะ
คือเป็นใช้ฝีมือก็คือใช้
อืมอืม
ค่ะเป็นงาน handmade
handmade กับเป็นงานโรงโรงงาน
ค่ะ
อืม
ถ้าเป็น handmade ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่คือใช้มือทั้งหมดเลยในการต่อการตีทั้งหมดเลยแล้วก็ถ้าเป็นโรงงานก็ลักษณะคล้ายๆประมาณนี้
ครับผม ครับ
ครับผม
ค่ะ
อ่ะจากหนังแล้วนะฮะมาส่วนนี้เลยนี่คือเขากวางนะครับเขากวางปกติแล้วเนี่ยเขาเอาไปทำอะไรได้บ้างนอกจากเอาเป็นแบบตกแต่งอย่างเงี้ยตกแต่งบ้านได้ใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วทำอะไรอีกได้ครับ
เขากวางเนี่ย มันจะมีสองสองอย่างนะครับที่ใช้ประโยชน์ก็คือเขากวางอ่อนเขา
ค่ะ
อืม
กวางอ่อนเนี่ย มีสรรพคุณเป็นยาใช่
ใช่ไหมฮะโห
อืม
ครับผมใช่
อันนี้คือแบบดังมากเขากวางอ่อน
ใช่ครับแต่ในส่วนที่ถามถึงนี่คือเขากวางแก่เนี่ยกวางเนี่ยต้องทราบก่อนนะครับว่า ทุกๆปีเนี่ยเขาก็จะสลัดเขาทิ้ง
อ
แล้วก็จะขึ้นใหืม่นะครับส่วนที่ใช้ตัวนี้ประมาณสี่ปีอายุสี่ปี
ม ครับ
ค่ะ
อ่าอ่า
ตัวนี้นะครับประมาณสี่ปีใช่ครับ
นี่สี่ปี ปกติทุกปีเขา
จะขึ้นใหม่
สลัดอยู่แล้วไม่ใช่
ใช่ครับ
อ๋อ
ว่าเราไปทรมาน
ใช
ไม่ได้
่
สัตว์หรืออะไรอย่างนั้น
เออ ตอน
ใช่
นะ
แรกกำลังจะถามว่าการตัดมาแบบนี้
เออ
ใช่
สำหรับคนรักสัตว์เขาจะรู้สึกอะไรไหมอันนี้ต้องรู้พื้นฐานก่อนว่าเขามีการสละอยู่
เป็นธรรมชาติของเขาอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แล้ว
แล้วก็จะ ลักษณะการตัดเนี่ยนะครับช่วงที่เขากวางอ่อนหรือว่าเขากำมะหยี่ที่พูดถึงเนี่ยนะก็จะอยู่ไม่เกินเจ็ดสิบห้าวัน
อืม
นั้นนั้นยังยังไม่แข็งนะครับ
ค่ะ
เราจะตัดเหนือ กะโหลกศีรษะของกวางเห็นไหมครับประมาณ
ค่ะ
หนึ่งนิ้ว
อืม
อันนี้ก็คือตัดไปใช้ในส่วนที่เป็นเขากวางอ่อนพออายุสองร้อยกว่าวันเนี่ยเขาก็สลัดหลุด
เขาก็สละอยู่ดี
ใช่ครับผมเอามาเป็นตอส่วนที่เป็นตออย่างนี้ผมเข้ามาคิดในเรื่องของการใช้เสริมต่อเรื่องของ
อืม เครื่องประดับ
เรื่องประดับ
อืมอืม
อืม
เรื่องของหัวเข็มขัดก็ดีอะไรก็ดีนะ
ครับ
ค่ะ
ครับที่มาใช้ประโยชน์ต่ออีกอันหนึ่งก็คือใช้ครบวงจรนะครับ
ก็คือคุณสมบัติของของเขากวางเขาเนี่ยฮะอย่างที่ผมสัมผัสนะคือหนึ่งมีความแข็งเนาะ
ใช่
เป็นแคลเซียมเป็นเหมือนกระดูกของเขาใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
มีความแข็งแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเอามาทำเป็นลักษณะของเครื่องประดับก็มีความคงทนแข็งแรง
ใช่ครับ
แล้วก็มีความสวยงามคือสีของมันอ่ะมันเป็นเอกลักษณ์เนาะ
ใช่ครับ
เป็นสีแบบขาวขุ่นๆเนี่ยนะฮะ
ลักษณะของเขาเนี่ยก็คือผม ในเบื้องต้นเราคิดว่าการใช้เขากวางกับอาช้างเนี่ยนะครับผมคิดว่าการใช้เขากวางที่เราเลี้ยงเองเนี่ยนะครับไม่ได้ไปเอาของป่ามาเนี่ยมันมันมันน่าจะดีกว่า
ค่ะ
ใช้อาช้างในปัจจุบันสำหรับคนที่ชอบในเรื่องของพุทธคุณอะไรอย่างนี้เขาก็จะมีประโยชน์อยู่เหมือน
อืมอืม
อ๋อ
กันนะครับ
อ๋อครับผมอ่ะเดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยนะฮะในส่วนของเขากวางเนี่ยมีหลายอย่างเลยนะอ่ะ
เครื่องประดับต่าง
ครับ
ให้น้องบีมลองจับมาดูมีอะไรบ้างครับ
ๆมีอะไรบ้างคะ อันนี้ก่อนเลยละกัน อันนี้เป็นสร้อย
ใช่ครับ อันนี้เป็นสร้อยที่ทำจากเขากวางรอบนอก ข้างในก็คือเป็น dream catcher
อืม
เหมือนกับ dream catcher ทาง
เครื่องดักฝัน ดักฝัน
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของความเชื่อ
ร้าย อา
ใช่ครับ
ต่างๆด้วยนะคะแล้วก็จะมีกำไล
แล้ว
เป็นกำไลใช่ไหมคะอันนี้
ใช่ครับกำไรครับ
ต่างๆจากเขากวางนี่
ของกวาง
นี่คุณผู้ชมกำไล
อุ้ยโอ้ยโอ้ยมี
เออ สวยนะ
มันมีความเงา อันนี้คือเราต้อง
อันนี้เป็นเงินครับ
อ๋อหมายถึงหมายถึงตัวของเขากวาง
มันเป็นเงินแท้ อันนี้คือเขากวางนี่เป็นธรรมชาติครับ
อ๋อ เขาก็จะคือยิ่งใช้ก็ยิ่งเงา
ใช่ครับประมาณครับ
สวยงามขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสร้อยในลักษณะต่างๆค่ะ นี่อย่างอันนี้ก็คือแบบนี้
อันนี้อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าเป็นเขากวางปีแรกหรือเป็นลูกกวางนะครับ
อืม
อ๋
ก็จะขึ้นลักษณะ
อ๋อ
อ
ประมาณแค่นี้
ครับผม
ค่ะ
อะ คราวนี้เองนอกจากผลิตภัณฑ์ต่าง ๆ ที่ทำมาจากกวางแล้วเนี่ย ที่ภักดีฟาร์มก็เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วย
ใช่ครับ
ที่นั่นมีจุดเด่นอย่างไรบ้างครับ อยู่ตรงไหนอย่างไรครับ สถานที่
ภักดีฟาร์มเนี่ยอยู่ที่บ้านลำตะเคียนอำเภอวังทอง
ครับ อืมๆ
จังหวัดพิษณุโลกนะครับอยู่ช่วงบ้านรักไทย
ค่ะ
ครับ
แล้วก็จุดเด่นของตำแหน่งและที่ตั้งของภักดีฟาร์มเนี่ยณปัจจุบันนี้นะครับมันจะเชื่อมโยงระหว่างการเส้นทางการท่องเที่ยว
ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มขึ้นสู่แหล่งท่องเที่ยวบ้านรักไทยเนี่ยก็จะผ่านทานวังเจริญพาร์คขึ้นไปข้างบนนะครับไปถึงน้ำตกไผ่สีทองไป
ค่ะ
อืม
อืม
ถึงภักดีฟาร์มแล้วก็ไปถึงหมู่บ้านรักไทย
อืม
ค่ะ
ซึ่งเชื่อมโยงไปถึงบ้านมุงได้เลยณปัจจุบันและเส้นทางสะดวก
อืม ครับ
แล้วระยะทางในการเดินทางก็ไม่ไกล
อืม
อืม
อันเหมาะสำหรับบุคคลที่ใช้เวลาไม่มากภายใน
ครับผม
ค่ะ
หนึ่งวันหรือจะไปพักไปกางเต็นท์ไป
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยได้เลยสำหรับครอบครัวนะครับ
เนี่ยครับในภาพที่เห็นอยู่เนี่ยครับ
ครับใช่ครับ
ก็คือนอกจากในเรื่องของไปพักผ่อนไปกางเต็นท์ แล้วก็มีกวางตัวเป็น
ใช่ครับ
ๆให้ได้เห็น
อืม
ใช่ครับ
หรือว่าเด็ก ๆ เนี่ยน่าจะชอบมากเลย
ชอบมากครับ
อืม
แล้วมีให้อาหารด้วยใช่ไหมคะ เห็นเมื่อสักครู่กิจ
ใช่ครับ ความพิเศษของภักดีฟาร์มเราก็คือหนึ่งเด็กๆเนี่ยจะเข้าไปสัมผัสกับตัวกวางได้ไปถ่ายภาพได้ไปให้อาหารได้อะไรอย่างเนี้ยนะครับอันนี้
อืม
ค่ะ
จะแยกระหว่างตัวผู้กับตัวเมีย
ครับๆ
สำหรับ เป็นฝูงแล้วก็สำหรับที่สำหรับเด็กๆแล้วก็ปัจจุบันนี้ผมก็จะมีม้า
อืม
อ๋อมีม้าด้วยค่ะ
ม้าสำหรับใช่มีม้าให้สำหรับเด็กๆได้สัมผัสได้ขี่ได้อะไรประมาณนี้ด้วยมีนกมีม้าประมาณนี้ครับ
ครับผม แล้วปกติแล้วถ้าเกิดเราจะไป ถ้าเกิดจะไปกางเต็นท์นอนอะไรยังไงเนี่ยครับ
ครับ
เราต้องติดต่อไปก่อนไหมครับ?
ใช่ครับต้องติดต่อไปก่อนช่วงกางเต็นท์เนี่ยผมก็จะเปิดช่วงประมาณปลายฝนต้นหนาวนะครับ
ค่ะ
อืมๆ
อากาศกำลังดีช่วงนั้นไปถึงปีใหม่
ครับ
บางทุกๆปีที่ผมได้ทำมาก็คือเราจะจัดกิจกรรมเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอวังทองและบ้านรักไทยเนี่ยนะครับก็คือการจัดกิจกรรมเรื่องของงานกระบอย
ค่ะ อืม
อืม
ครับผมกระบอยแล้วก็มีผลิตภัณฑ์จากชาวบ้านมีอะไรขายมีประมาณนี้นะครับ
ครับ ก็แต่งตัวเข้าธีมเป็นอย่าง
เป็นเป็น
แบบนี้
ใช่ใช่
เงี้ยเนาะที่ที่เราใส่
เลย
ครับยัง
อยู่เนี่ยฮะ
ค่ะ
ครับผม
เป็นสร้างบรรยากาศแบบโหเข้ากับฟาร์มไปกางเต็นท์นอนแล้วก็แต่งตัวคาวบอยไปกันแบบนี้
ครับ ครับผม
ปีนี้มีกำหนดหรือยังคะว่าเราจะจัดงานแบบนี้ช่วงประมาณเดือนไหนคะ
เอ่อ ตอนนี้กำลังปรึกษากับน้องๆทีมงานอยู่นะครับเดี๋ยวถ้ายังไงปุ๊บเนี่ยผมจะแจ้งไปทางเพจอีกทีหนึ่ง
อืม
ได้เลย
ได้
ในช่วงเดือนธันวานะครับในช่วงเดือนธันวา
อ๋อประมาณเดือนธันวาคมปลายปลาย
ใช่
ครับแล้วก็เชิญมา
ปี
ใช่ครับ
ประชาสัมพันธ์ในรายการได้เลยนะฮะ
ครับ
ทีมงานแต่งตัวเป็นคาวบอยมาเชิญช
<laughs>
ค่ะ
วนกันเนาะแล้วก็ไปเที่ยวกันที่ภักดีฟาร์มอ่ะ ให้ฝากช่องทางการติดต่อที่ภักดีฟาร์มหน่อยครับ
เอ่อ ศูนย์แปดหนึ่งแปดสี่ห้าสองเก้าเก้าสามนะครับ
ค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่ไปเยี่ยมชมภักดีฟาร์มหลายๆท่านก็ให้ความเมตตานะครับ
ค่ะ
ครับ
นอกจากเบอร์โทรศัพท์แล้วเพจที่สามารถที่จะติดตามได้ชื่อเพจอะไรคะ
ภักดีฟาร์มเลยครับ
ภักดีฟาร์มเลย
ภักดีฟาร์ม
ใช่ครับ
นะคะ
ตอนนี้เองเรากลับมาเปิดหลังจากสถานการณ์โควิดเริ่มดีขึ้นกลับมาเปิดแบบเต็มรูปแบบแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ ตอนนี้เริ่มเริ่มจะ พัฒนาให้เต็มรูปแบบแล้วครับ
อ่าครับผมก็พร้อมต้อนรับทุกท่านต้อนรับท่องเที่ยวนะครับท่องเที่ยวอย่างปลอดภัยที่ภักดีฟาร์มกันวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ขอบคุณค่
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ
ะ
สวัสดีครับ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางนะครับให้กับนักท่องเที่ยวนะฮะที่ชื่นชอบธรรมชาติแล้วก็ไปกันแบบครอบครัวได้ด้วยเนาะเด็กๆก็สามารถจะตื่นตาตื่นใจกับน้องกวางต่างๆได้แล้วก็ไปอุดหนุนสินค้าต่างๆด้วยที่ภักดีฟาร์มนั่นเองนะครับวันนี้หมดเวลาลงกันแล้วครับกับรายการห้องนั่งเล่าเราทั้งสามคนครับพร้อม
ครับ ครับ
ค่ะ
ทีมงานต้องขอลากันไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เรื่องข่าวสารมีมาให้มองมาจับตาหน้ากล้องในห้องนั่งเล่าทุกประเด็นที่มันเป็นข่าวก็ตามกันยาวๆสรรหามาเล่า ห้องนั่งเล่า ห้องนั่งเล่า วันจันทร์ถึงศุกร์มาสนุกใน